ราชบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ยังคงรักษาความเป็นอัตลักษณ์ของศิลปะและหัตถกรรมของไทยไว้ได้อย่างครบถ้วน หนึ่งในนั้นคือการทอผ้าจกไทยยวน งานหัตถศิลป์ที่มีความปราณีตและงดงาม ซึ่งตำบลคูบัวเป็นตำบลที่มีความโดดเด่นทางด้านหัตถกรรมครัวเรือน โดยมีแหล่งที่ให้ความรู้คือกลุ่มทอผ้าจกบ้านคุณยายซ้อนกำลังหาร ผู้ที่ยังเก็บรักษามรดกทางวัฒนธรรมผ้าจกดั้งเดิมเอาไว้ ผ้าซิ่นตีนจกเป็นผ้าทอพื้นบ้าน ซึ่งลวดลายผ้าซิ่นตีนจกทอด้วยวิธีจก หรือควักเส้นด้ายพิเศษมาผูกมัดขัดกับเส้นอื่นเป็นลวดลายแบบต่างๆ มีโครงสร้างแบ่งเป็นสามส่วน คือ หัวซิ่น ตัวซิ่น และตีนซิ่น โดยลวดลายผ้าจกของชาวไทยยวนราชบุรีมีจำนวน เก้า ลายหลักได้แก่ ลายกาบ ลายกาบซ้อนหัก ลายกาบดอกแก้ว ลายดอกเสีย ลายโก้งเก้ง ลายโก้งเก้งซ้อนเสีย ลายหน้าหมอน ลายหักนกคู่ และลายแคทราย กระบวนการทอผ้าตีนจก ในการทอผ้าแต่ละครั้ง จะนำม้วนด้ายวางไว้ตรงกรอจำนวน เก้าสิบเอ็ด หลอด ประมาณ สองร้อยสิบห้า เมตร เพื่อเดินเส้นด้าย นำด้ายนั้นไปเรียงใส่ฟันหวีแต่ละซี่ จากนั้นขึ้นม้วนโดยเริ่มจากการโยงเส้นให้ตึง ใช้ขนเม่นแยกเส้นด้ายที่พันกันออก ใส่แผ่นไม้สองแผ่นไปในด้ายเพื่อขัดกัน เมื่อเสร็จแล้วนำไปสืบบนกี่ ใช้เส้นด้ายเป็นเส้นยืน เพื่อจะนำกระสวยและเหล็กแหลม สอดจกให้เกิดลวดลายที่สวยงาม เป็นลายจกต่างๆ ผสมผสานกับศิลปะวัฒนธรรมในท้องถิ่น ทอให้ได้ความยาวตามความต้องการ ผ้าจกไทยยวนได้รับการฟื้นฟูมาอีกครั้ง หลังจากใกล้เลือนหายไปเต็มที น่ายินดีที่วันนี้ยังมีผู้เห็นคุณค่าและช่วยกันรักษามรดกแห่งภูมิปัญญาบรรพบุรุษชิ้นนี้เอาไว้ เธอไม่เพียงทอผ้าดอกที่รัก แต่เธอถักทอชีวิตผลิตผสาน เธอทอโลกทอแรงแห่งตำนาน เป็นสายทานหล่อเลี้ยงเคียงแผ่นดิน นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์